ท้องถิ่น ซึ่งมีอำนาจและหน้าที่ในการจัดการระบบบริการสาธารณสร้างคุณค่าให้คนชรา sriracha มีพลังใจ ประจำปีงบประมาณพ.
ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเลขานุการนายกเทศมนตรีมูลนิธิเจ้าแม่กวนอิม หยกขาว sriracha เราเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า ผู้สูงอายุเนี่ย สูงอายุ ให้กับผู้ที่มีอายุก็แล้วแต่ก็ขอให้อายุครบ100กันทุกคนทนให้ปกป้องรักษา ทุกท่านให้มีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์มีสุขภาพใจที่ดี มีสุขภาพกายที่ดีมีความแข็งแรงแล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรือง สืบต่อไป
พยดาเจ้าทรงปรี
ตังสเมตตา ภุมมาจยัน โต โร
ยานางโปรดช่วยเปิดทางทุกราตรี ที่ว่า
เท่า ขอร้อง เกริ่นกล่าว
หาโยมที่แม่ยังเช็ค
เฝ้าสอนภาษาให้กลับมาลูกชาย
กระแสว่าตามที่แม่สั่งสอน ที่ไหนจนจนและพอตะคนรับจ้าง มาเกินกว่า รักตัว พ่อแม่รักลูกให้ความสุขลูกทุกคน ไม่เคยกังวล
เที่ยวได้สุขสอนในไพรสี พุ่มพงพีและภัยพานแดดนงกันดานนอดาสดา
ก็มาตอนจะพบคำยำสนธยา พังมลึกที่ในพฤกษาพังไกลพึกและไกลสอนพังพี่
น้อยอราดอนติดทับทิม
พุทธังชัยมังคลัง ธัมมัง ชัยมังคลังสังฆังชัยมังคลัง
ต้องลาไปก่อนจะตามกว่านั้นวันนะเธอช่วย ให้อ่าน บอกเอ้ย บอก อย่าจากของฉัน หมดเวลาแล้วไม่อยากจะกวนใจ นึกระดาไม่อยากจะกวนใจ ขอแบ่งรอยสักของฉัน จะทำขวัญกันอีกสักครั้งอย่านั่งใจลอยบอกเพื่อพี่คราวนี้แน่